ข้าดีใจ ที่พวกเจ้ามาต้อนรับข้า แต่ว่าข้าไม่มีเงินจะให้พวกเจ้าหรอก ไม่มีทาง
ฆ่ามัน
หยุดจะไม่หยุดเอง
เสี่ยกู้เข้าใจผิดแล้วคนของเสี่ยต่างหากที่ก่อเรื่อง
ใช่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 ถูกเลยถูกเลยถูกเลยปากซะ
อะไรวะ ข้าทำสัญญากับทางห้างร้านเอาไว้แล้ว
เป็นไปไม่ได้
อาจารย์
ทีนี้จะยอมทำไหม
ยอมยอมแล้ว
ทั้งหลายข้าเป็นคนกวางตุ้งพูดจริงไม่เคยโกหก
งั้นเหรอ
ทุกท่านลองดูว่าน้องชายคนนี้กำลังถืออะไรอยู่
ขนาดเทพเซียนบาดเจ็บก็ยังต้องพึ่งยานี่เลยเรียกว่ายาเทวดานะสิ
อ้าวแล้วใครเป็นคนทำล่ะ
ก็อาจารย์หวงเฟยหงอาจารย์กังฟูผู้เรื่องชื่อนะสิ
มาแล้วเหรอ ต้องส่งพวกสาวๆพวกนี้ไปให้คนญี่ปุ่นแม่ มันน่าเสียดายซะจริงๆนะเนี่ย
ใช่เลยเราปล่อยให้พวกญี่ปุ่นได้ความสาวความสวยพวกหล่อนไปได้ยังไง <laughs> ขาวจั๊วะเชอะ
ระวังร้อนนะ
ลุงหวงดื่มชา
ขอบใจเอาถือไว้หน่อยขอบใจนะขอบใจ
เดี๋ยวหนูนวดหลังให้นะคะ
อุ้ยดีเลยแม่ชอบกำลังเมื่อย อุ้ย อืมดี เออสบาย อืม
ยูอิงจ๋า
ค่ะ
ขยับมาใกล้ๆหน่อยสิ
แบบนี้ก็น่ากลัวไปหน่อยนะคะ
อืม แค่เธอเชื่อฟังฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแต่ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยฉันก็อาจจะน่ากลัวจริงๆก็ได้นะ
อุ๊ยอย่าขู่ข้าสิ
อืม
ความผิดของพี่เองอะทำให้น้องต้องเจ็บตัว
เออน้องอ้วน ยกโทษให้พี่ด้วยนะพี่จำเป็นต้องทำ ขอแค่ห้าพันก็พอแล้วนะนะนะ
อืม ยืมเงินอีกแล้วงั้นเหรอ
ใช่ใช่
ดับไฟแล้วดับไฟแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ดับ
เจ้าเนี่ยจะกลับไปกับเรา แล้วถือซะว่าข้าเป็นพ่อของเจ้าก็ได้
ขอบคุณค่ะลุงหวง หนูจะใช้ชีวิตให้ดี แต่หนู อยากอยู่ใกล้ท่านพ่อค่ะ
อืม